สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะฮะ ในเขาเรียกว่าวันนี้เป็นเวอร์ชั่นเรื่องเกี่ยวกับด้านการลงทุนนะครับ วันนี้จะพูดกันถึงเรื่องทรัพย์แบบไหนที่ไม่ควรรับจำนองหรือรับขายฝากอ่านะครับ ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้นะฮะต้องบอกว่าเราจะมาอธิบายให้เพื่อนๆที่อยากที่จะเป็นนักลงทุนนะครับ มีเงินมีเงินอยากปล่อยกู้ จะไปลงทุนร่วมทุนกับบริษัทนู่นบริษัทนี้อ่าซื้อหุ้นกู้ เจ เค เอ็น อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ซื้อหุ้นกู้ เจ เค เอ็น ซื้อหุ้นกู้ All Inspire อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เจ็บตัวกันไปนะฮะ เฉยเลยเจอเข้าฟื้นฟูกิจการเฉยเลยทำอะไรไม่ได้นะ อยากลงทุนอสังหาอยากทำ flipping อยากทำ renovate บ้านขายอยากไปประมูลทรัพย์กรมบังคับคดีอ่านะ อยากปล่อยเงินกู้กินดอกเบี้ยดีกว่าเอาเงินไปฝากธนาคารได้ดอกเบี้ยน้อยๆนะครับ ถ้าอยากทำแบบนั้นน่ะผมบอกเลยนะฮะง่ายๆ <laughs> ติดต่อนะฮะที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก สอง หก สี่ ห้า สี่ ห้า หรือ ไลน์ ไอ ดี แอท Antonio นะครับมาร่วมลงทุนกับ Antonio ได้ร่วมทำธุรกิจกับ Antonio ได้ Antonio เอาสิ่งที่คุณอยากทำนั่นแหละ แต่คุณไม่ต้องทำผมไปทำให้นะผมเอาไปทำให้คุณคุณไม่ต้องทำเองอยู่เฉยๆ <laughs> อยู่เฉยๆ passive income จะนั่งจะนอนจะกินจะเที่ยวจะอะไรก็แล้วแต่ คุณจะมีรายได้ตลอดเวลาจากดอกเบี้ยดอกเบี้ยที่ผมจะไปทำงานให้คุณนี่แหละ แต่คุณไม่ต้องทำเองดอกเบี้ยมันไม่มีวันพักผ่อนนะดอกเบี้ยมันไปเรื่อยๆมันไม่มีวันพักผ่อนจริงๆนะดอกเบี้ยนี่แม่งโคตรน่ากลัวแต่ถ้าเกิดคุณอยู่ฝั่งคนที่ปล่อยกู้อ่ะคุณไม่น่ากลัวคุณโคตรแฮปปี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากมาอยู่ได้ได้ดอกเบี้ยแบบฝั่งปล่อยกู้แล้วดอกเบี้ยมันทำงานให้คุณไปเรื่อยๆนะแต่ดอกเบี้ยมันทำงานเองไม่ได้หรอกต้องมีพวกผมนี่แหละทำงานให้ ผมจะเอาเงินที่ร่วมลงทุนกันละกับกับ Antonio เนี่ยไปไปวางไปวางในจุดที่มันจะได้ตังค์นึกภาพออกไหมไปวางในจุดที่มันจะได้ตังค์แล้วไม่มีความเสี่ยงจะถามว่าไม่มีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะโม้เกินไปอาจจะต้องมีความเสี่ยงแต่ความเสี่ยงหมายความว่ามันอาจจะเขาเรียกว่าขลุกขลักและติดมือบ้างแต่ไม่ได้แปลว่าเรามีเงินร้อยบาทเนี่ยเราจะเงินทั้งหมดร้อยบาทไปลงทุนกับไอ้ที่มันติดมือร้อยบาทมันไม่ใช่ในร้อยบาทอาจจะติดมือสักสิบบาทยี่สิบบาทอีกแปดสิบบาทมันจะเกิดสภาพคล่องหมุนเวียนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากมี passive income นะครับจริงๆเลยนะฮะนะลงทุนกับ Antonio ได้นะฮะเนี่ยที่ตัววิ่งข้างล่างเนี่ยนะมันเป็น passive จริงๆอ่ะคุณอยากจำนองขายฝากมันเป็น passive เหรอฮะผมถามหน่อยดิ คุณต้องไปดู คุณต้องไปดู คุณต้องไปนู่นไปนี่ มันเป็น มันเป็น passive ยังไงอ่ะ ไม่ใช่ passive นะครับ ทำอพาร์ตเมนต์ผมไม่บอกเลย ไม่ใช่ passive นะ ครอบครัวบ้านผมก็เคยทำอพาร์ตเมนต์ บอกเลยแม่งไม่ passive ใครอยากทำก็ทำไปแล้วกัน ผมบอกแค่นี้แหละ ใครจะมาว่าผมไงก็ว่าไปเถอะ แต่ผมบอกเคยทำมาแล้ว เคยเป็นมาแล้ว ไม่ใช่ไม่เคยเป็น เคยเป็นมาแล้ว ขายไปแล้ว <laughs> ขายทิ้งไปแล้ว ได้เงินมาแล้ว เลิกทำแล้ว เบื่อ นะครับ ใครอยากทำก็ไปทำ อพาร์ตเมนต์สร้างเสือนอนกิน อยากทำก็ทำไป ไม่ว่ากัน แต่ Passive Income จริงอ่ะ Antonio ทำให้ <laughs> โฆษณานานมาก ต้องบอกโฆษณานานมาก เอ้า เข้าเรื่องดีกว่า ใครที่อยากรู้ว่าทรัพย์แบบไหนที่ไม่ควรรับจำนองหรือขายฝาก อ่า นะครับ ผมจะไล่เรียงเล่าเรื่องราวให้ฟัง ต้องบอกว่าคลิปนี้มาจากประสบการณ์จริง ประสบการณ์ตรงของผมนะฮะ หลายคนถามว่ามึงเป็นใครวะ <laughs> อ้าว โอเค จะบอกให้ ผมมีประสบการณ์อะไรบ้าง ผมมีประสบการณ์เป็นเจ้าหน้าที่สินเชื่อธนาคาร นะ นะ เป็นเจ้าหน้าที่วิเคราะห์สินเชื่อ ไม่ใช่เจ้าหน้าที่สินเชื่อขายบัตรเครดิตนะฮะ วิเคราะห์สินเชื่อธุรกิจนะฮะ รายใหญ่ รายกลางถึงรายใหญ่ เออ ไม่ได้คุย แต่ว่าจริงๆ ไม่ได้มานั่งวิเคราะห์สินเชื่อบ้าน สินเชื่อบัตรเครดิต ผ่อนสินค้าไม่ใช่นะ สินเชื่อธุรกิจรายกลางและรายใหญ่นะครับ แล้วผมก็ไปเป็น เอ่อ เขาเรียกว่า เอฟ เอ เอฟ เอ คือ Financial Advisor นะครับ คือเป็นเจ้าหน้าที่วิ เอ่อ เขาเรียกว่าไง เอ่อ อยู่ฝ่ายลูกหนี้อ่ะ ผมอยู่ฝ่ายลูกหนี้ ลูกหนี้มาจ้างบริษัทที่ผมไปทำงานอยู่เนี่ย ไปแก้หนี้ให้ โอ้ ช่วงวิกฤตต้มยำกุ้ง โอ้ ผ่านมาหลายสิบปีแล้ว ตอนนั้นผมยังเด็กๆอยู่ ไปฝึกงานจากตรงนั้นแหละ นะ ไปฝึกงานจากตรงนั้นแหละ นะครับ ได้เรียนรู้ประสบการณ์เพียบนะครับ เป็นนัก เขาเรียกว่านักแก้หนี้อย่างเงี้ยกัน เป็น เอฟ เอ เป็นนักแก้หนี้ ช่วงนั้นน่ะ หนี้เสียประเทศไทยบานนะครับ ต่อมาคือเป็นอะไรครับ เคยเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ เป็นอยู่พักพักเดียวอ่ะ แค่ เจ็ดแปด เดือน จบละ ไม่มีอะไรให้กูเรียนรู้อีกแล้ว <laughs> นายหน้าอสังหาริมทรัพย์ ถามว่าไปเป็นได้ยังไง อยากรู้ว่า เฮ้ย มันทำงานกันยังไงวะ นายหน้า เพราะเราครบแล้วนี่ แก้หนี้ ปล่อยกู้ก็ปล่อยได้ ปล่อยกู้ก็รู้เรื่อง แก้หนี้ก็รู้เรื่อง อ่า มันก็จะมีเรื่องอสังหาริมทรัพย์มาเกี่ยวข้อง อยากรู้ว่าทำไง อ่า ก็ไปสมัครงานเลย ไปสมัครงานบริษัทโบรกเกอร์ ได้เงินเดือนด้วย ได้เรียนรู้การทำงานด้วย โอ้โห โคตรคุ้ม ไม่ต้องไปลงคอร์สสัมมัน ไม่ต้องไปคน ผมไม่ได้ไป ผมไม่ได้ไปลงคอร์สเรียนเป็นหมื่นๆนะ แต่ผมอะ ไปทำงานแล้วผมได้เงินด้วย ผมแม่งไม่ได้ ไม่ได้ไปเสียตังค์แถมได้เงินด้วย ได้เงินเดือนด้วยนะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้การทำงานด้วยนะ ไปเป็นนายหน้าอยู่ประมาณ เจ็ดแปด เดือน พอละจบลาออก แม่งไม่มีอะไรเลย รู้แล้ว ไม่มีอะไรเลยจริงๆ ไม่มีอะไรเลยจริงๆ มีแค่นั้นแหละ นะครับ คือพูดง่ายๆลงสนามไปเยอะ นายหน้าอสังหาริมทรัพย์ แต่ว่าผมผ่านสาม สามอาชีพนี้นะ สุดท้ายเนี่ยตอนนี้มันเป็นคนปล่อยกู้ เออ ตอนนี้บอกเลย มาเป็นคนปล่อยกู้ ปล่อย ปล่อยกู้ กระดกลิ้นควบกล้ำผิดนิดนึง ตอนนี้เป็นคนปล่อยกู้นะครับ ถามว่าเอาเงินจากไหนมาปล่อยกู้ ไม่ได้เงินตัวเองหรอก ก็มีเงินตัวเองบ้าง ส่วนใหญ่จะเป็นเงินที่เพื่อนๆ พี่ๆ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทั้งหลายที่ไว้วางใจผมและบริษัท Antonio นะครับ รวบรวมกันเอาไปปล่อยกู้ ปล่อยกู้แบบถูกกฎหมายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัว ทุกอย่างถูกกฎหมายหมดนะครับ นะ และเป็นสัญญากู้กันชัดเจนนะครับ ไม่ใช่สัญญาร่วมทุน นะครับ สัญญากู้ชัดเจน ไม่ใช่สัญญาร่วมทุน เอาเงินไปปล่อยกู้นะครับ กินดอกเบี้ย นะ แล้วเราก็มาแบ่งสรรปันส่วนกับคนที่มาร่วมลงทุนกับเรา อ่า นะครับ ใครลงเยอะก็ได้เยอะ ใครน้อยก็ได้น้อย แต่อัตราเนี่ยมันได้เท่ากัน ถูกไหม อ่า หลายคน หลายคนอยากรู้ว่า เฮ้ย แล้วมันลงทุนกับ Antonio ได้อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ อ่า หลายคนอยากรู้ว่าไลน์มาคุยแล้วกัน นะ ไลน์มาคุยแล้วกัน <coughs> นี่คือสี่อาชีพที่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้ นะครับ และปัจจุบันเป็นเจ้าของบริษัท Antonio Attorney นะครับ เป็นบริษัทที่ปรึกษาการเงินและกฎหมายนะครับ เรามีหน้าที่ แก้หนี้ให้ลูกค้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมี ผู้คนมากมายต่างๆที่เข้ามาพบผม ทั้งลูกหนี้ ทั้งเจ้าหนี้ ทั้งนายทุน ทั้งอะไรเต็มไปหมด แล้วก็ตรงนั้นสิครับ มาคัดกรองว่าเราจะ เราจะมาทำมาหากินอะไรกับ โห เนี่ยหยิบชิ้นปลามันตรงนี้ได้บ้าง นึกภาพออกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย พวกคุณที่อยากจะทำขายฝากจำนองอ่ะ ของดีๆอ่ะ หายาก ผมบอกเลย ของดีๆที่คุณจะหามันหายากอยู่กับผมหมดแล้ว มีวันก่อนมี คนไลน์เข้ามาบอกว่า เฮ้ยเนี่ย เอาของดีๆ มีของดีๆแนะนำมาหน่อย ผมมีทุนอยู่สองร้อยล้าน โอ้โห เหมือนจะเยอะ แต่ผมเฉยๆ เพราะผมก็ไม่ได้น้อยกว่าเขาเท่าไหร่หรอก แต่น้อยกว่า <laughs> ไม่ถึงเขา ไม่ได้ ไม่รู้สึกตื่นเต้นอะไร ผมเลยตอบเขาไปว่า เออ พี่ ถ้ามีของดีอ่ะ ผมก็เอาไว้เองดิครับ ผมใช้พี่ทำไม นะ นึกภาพออกไหม มีเงินสองร้อยล้าน แต่ไม่มีของดีๆอ่ะ จะมีไปเพื่ออะไรเงินอ่ะ คุณก็เอาเงินไปนอนแช่อยู่ในธนาคารอยู่ดีนั่นแหละ นะครับ ไม่มีประโยชน์ มีเงินทุนเยอะ แต่เอาเงินไปนอนแช่ ไม่มีประโยชน์ อ่า แต่ผม <laughs> มีของเยอะ แต่เงินไม่พอ <laughs> มันกลับกัน มันกลับกัน จริงๆเขาน่าจะเอามาลงทุนกับผม ผมก็ไม่อยากพูดเยอะ แล้วแต่ความ สบายใจของเขานะแต่อย่างที่บอกว่าถ้ามีของดีผมจะให้คนอื่นเขาทำไมผมก็ว่าเอาไปเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากร่วมทำธุรกิจ Antonio ก็มาได้เลยโอ้โหนี่ล่อไปแปดนาทียังไม่เข้าเรื่อง <laughs> อ่ะมาต่ออ่ะทีนี้เราเริ่มเข้าเรื่องแล้วเดี๋ยวคนบอกผมกินอารัมภบทนานนะผมขออนุญาตผมเขียนไว้ <coughs> นะครับการที่คุณจะเข้ามาทำธุรกิจรับจำนองหรือรับขายฝากเนี่ยคุณต้องถามตัวเองก่อนนะว่าคุณน่ะจะมาทำเพื่ออะไรจะมากินดอกเบี้ยเขาจะกินดอกเบี้ยเขานะครับหรือคุณจะมาลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะหลายคนบอกว่าเอาแม่งทั้งสองอย่างอะได้ดอกเบี้ยก็ได้ทรัพย์มันหลุดก็ได้แต่ผมต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นผมนะกินดอกเบี้ยผมจะกินดอกเบี้ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าหลายคนบอกว่าได้ทรัพย์มาก็ดีแต่คุณไม่มีสิทธิ์ไปเลือกทรัพย์เหมือนคุณขับรถอยู่ดีๆอ่ะเฮ้ยที่แปลงนี้แม่งโคตรสวยเลยไปถามเจ้าของกู้กูไหมเอาที่มาค้ำเอาที่มาค้ำมากู้ผมไหมที่แปลงนี้ผมอยากให้คุณมาเอาที่เอาที่แปลงนี้มาค้ำผมบ้างนะผมจะปล่อยกู้คุณไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่ที่เอามาค้ำๆเนี่ยมันไม่ได้เราไม่มีสิทธิ์เลือกได้ไงครับมันไม่ได้สวยมันไม่ได้มันไม่ได้พูดง่ายมันไม่ได้สวยปิ๊งอ่ะที่คุณจะเลือกได้อ่ะนะมันไม่ได้สวยปิ๊งที่คุณจะเลือกได้เพราะฉะนั้นเนี่ยทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ที่เอามาเป็นหลักประกันในการปล่อยกู้คุณมันเป็นสิ่งที่เขาเอามาให้คุณหน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่ไงไม่รู้คุณก็มีสิทธิ์เลือกได้ดีที่สุดแค่นั้นเองแต่ดีคุณจะมาโอ้ชอบชอบทำเลตรงนี้มากเลย <laughs> ไปถามเจ้าของบ้านมาเอาเอาที่แปลงนี้มาค้ำกูหน่อยแล้วกูปล่อยกู้มึงได้ไหมไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่ากินดอกเบี้ยดีกว่ากินดอกเบี้ยดีกว่าแต่ทรัพย์เนี่ยที่เอาเข้ามาหลักเป็นหลักประกันให้เราเนี่ยนะครับคุณก็ต้องดูให้ดีๆนะครับต้องดูให้ดีๆอ่ะทีนี้ผมว่าการกินดอกเบี้ยเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้นะครับหลายคนดูงบการเงินของธนาคารดูแม่งรวยเอารวยเอานะธนาคารรวยเอารวยเอานะครับแต่เขาไม่ได้ทำอสังหานะเขากินดอกเบี้ยนะเขากินดอกเบี้ยอย่างเดียวนะไม่ทำอสังหาหลายคนบอกอุ๊ยธนาคารมันอยากได้บ้านเรามันอยากยึดบ้านเรามันอยากยึดโรงงานเราไม่อยากยึดครับธนาคารไม่อยากยึดผมการันตีธนาคารต้องการยึดจริงๆต้องการบีบคุณมากกว่ามันจะบีบให้คุณว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมยึดนะคุณไม่อยากยึดไม่อยากถูกยึดคุณเอาเงินมาใช้ผมคุณไปขายมาแล้วกันคือพูดง่ายมึงไปช่วยขายกูแล้วกัน <laughs> กูไม่ขายเองไปวิ่งขายเอาไปวิ่งขายเอาธนาคารชอบแบบนั้นเหมือนผมอะลูกค้ามากู้เงินผมไม่ยึดพี่หรอกแต่ผมฟ้องแล้วนะพี่ก็ไปขายมาแล้วกันพี่ขายมาเสร็จแล้วพี่โทรมาคุยกับผมเดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวเดี๋ยวตัดกันไปจบพี่ก็เป็นหนี้ผมแค่ล้านนึงเนี่ยพี่ไปขายได้สองล้านห้าเรื่องของพี่ดิพี่ก็คืนผมล้านนึงพร้อมดอกเบี้ยผมก็จบให้เขาไปช่วยขายให้เขาบีบเขาด้วยด้วยการฟ้องให้เขาไปช่วยขายมาคืนเรา นะครับ ธนาคารรวยเอารวยเอาเพราะดอกเบี้ย ไม่ใช่เพราะอสังหาริมทรัพย์หรอก ธนาคารไม่ใช่ developer ธนาคารยึดบ้านคุณไปขายทอดตลาดเนี่ย แล้วธนาคารซื้อบ้านไว้เองเนี่ย เจ้าหนี้ซื้อไว้เองเนี่ย เจ้าหนี้ซื้อเองเนี่ย แต่กฎกฎระเบียบของแบงก์ชาติเขาเนี่ย เจ้าหนี้ไม่มีสิทธิ์ถือครองทรัพย์ที่ไปซื้อมาเกินห้าปีนะครับ เพราะนั้นจริงๆธนาคารไม่อยากได้ ที่ธนาคารมันซื้อเอง เพราะว่าบางทีเนี่ย มันไม่มีคนซื้อ <laughs> ถ้ามีคนประมูลซื้อแข่งให้ราคาดีธนาคารเขาก็ไม่ซื้อด้วยหรอก เขาก็เขาปล่อยขายในขายทอดตลาดเขาก็ได้เงินอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเน้นกินดอกเบี้ยดีที่สุดนะครับ กินดอกเบี้ยนะครับ อย่าให้มีทรัพย์ติดมือนะ นี่คือหลักการสำคัญของ Antonio ในการลงทุน <coughs> นะครับ เอ่อ เวลาผมวิเคราะห์นะครับ ลูกค้า อันนี้ผมพูดถึงตัวผมเองนะฮะ พวกคุณฟังก็ไปวิเคราะห์ไปทำตามกันเอาเอง เวลาผมวิเคราะห์ลูกค้าเนี่ยนะครับ ผมจะแบ่งวิเคราะห์เป็น <coughs> สามส่วนนะครับ อันดับแรกเลยคือวิเคราะห์ลูกค้า วิเคราะห์ลูกค้านี่ก็ใช้หลักของแบงค์เลย character connection <laughs> ผมใช้สองคำนี้ character คือคุณต้องดูลูกค้าเขาทำธุรกิจมานานแค่ไหน เลอะเทอะหรือเปล่า นึกภาพไหม เลอะเทอะหรือเปล่า เลอะเทอะคือแม่งโปรเจกต์เยอะชิบหายเลย ไอ้พวกแบบเนี้ย คุณอย่าไปปล่อยกู้มัน ผมบอก <laughs> เออ ยกเว้นแต่ทรัพย์ ทรัพย์ดีจริงๆ แล้วให้แบบต่ำจริงๆ แต่ถ้าเกิดทรัพย์ ทรัพย์กับเงินกู้เนี่ย มันใกล้เคียงกันหรืออะไรอย่างเงี้ย อย่าไปเสี่ยงให้ ไอ้พวกที่แบบจับจด คุย คุยปั๊บนึงแม่งเจ้าโปรเจกต์ คุยกัน สิบห้า นาทีนี่โปรเจกต์ประมาณ เจ็ดแปด โปรเจกต์ อย่างเงี้ย อย่าไปปล่อยกู้ ผมไม่ให้เลยแบบเนี้ย ผมไม่ให้เลยครับ เพราะว่าแม่งจับจด character แม่งไม่ผ่าน ไม่ใช่ ไม่ใช่พ่อค้า ไม่ใช่นักธุรกิจ ไม่ใช่ผู้ประกอบการที่ดี พวกนี้จับจด บางทีรวยขึ้นมาได้เพราะฟลุก แล้วเดี๋ยวมันจะไม่ฟลุกต่อละ พวกนี้อย่าไปปล่อย สำหรับผมนะ ผมไม่ปล่อยนะครับ สอง คุณต้องดูเขามี connection มากน้อยแค่ไหน connection คือ สมมติเขาเบี้ยวคุณน่ะนะครับ เขาสามารถไปหยิบยืมคนอื่นอีกได้ไหมในวงการ เขายังมี connection เหลืออยู่ไหม เขายังมีบารมีเหลืออยู่ไหม ญาติพี่น้องพ่อแม่เขายังรวยอยู่ไหม หลายคนถามจะสืบได้ไง ก็ไปพยายามสืบเอาแล้วกัน แต่ว่าหนึ่งคือ character วุ่นวายเลอะเทอะฟุ้งซ่านไม่ผ่านไม่ให้กู้ ต้องนิ่งๆ ตั้งใจทำงาน ตั้งใจทำมาหากินอันนี้โอเค แต่ว่าเงินขาดมืออันนี้ให้กู้ connection ดี มีพรรคพวกเพื่อนฝูง พอหยิบยืมช่วยเหลือกันได้ มันเบี้ยวเรา มันก็ไปยืมเงินคนอื่นมาคืนเราได้ นะ สอง ธุรกิจยังมีกำลังความสามารถอยู่ไหม คนที่มากู้แล้วธุรกิจไม่ดี หลายคนจะชอบพูดว่า เนี่ยเงินขาดมือมากเลย มีของ มียอดลูกค้ามาสั่งมา แต่ไม่ ไม่มีเงินไปซื้อของ คุณอย่าไปเชื่อ <laughs> ผมบอกเลย พวก พวกผู้แบบนี้ พูดอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ คุณอย่าไปเชื่อนะครับ นะ เออ มีออเดอร์มาแต่ไม่มีเงินไปซื้อของไปขาย อย่าไปเชื่อ เอาว่าธุรกิจยัง ยังมีความสามารถในการชำระหนี้อยู่ไหม อันนี้ ถ้าไม่ใช่สินเชื่อเนี่ย ก็อาจจะวิเคราะห์ยาก แต่อย่างพวกผมคุยกันแป๊บเดียวก็รู้ คุยกันแป๊บเดียวไปขอดูกิจการก็รู้ละ ไปขอดูกิจการ คุณ คุณไปดูกิจการคุณเขาคุณก็รู้แล้วล่ะ <laughs> ว่าธุรกิจดีไม่ดี ต้องไปดูกิจการ ไปแบบไม่ต้องนัดหมายนะ เช่นนัด ผมนะ ชอบแบบนัดวันศุกร์ ว่าวันศุกร์ไม่ว่าง เอ้ย พฤหัส ผมไปหาคุณเลยได้ไหม <laughs> ผมว่างในวันศุกร์ผมมีธุระด่วนเลยพี่ แป๊บเดียวพี่ ไปขอคุยแป๊บเดียว ให้มันไม่ทันตั้งตัว <laughs> นะ ให้ไม่ทันตั้งตัว นะ ต้องไปดูธุรกิจเขา ดีหรือเปล่า ดู เอาเป็นว่าคุณไปดูแล้วคุณรู้อะ คุณต้องไปดู ดูธุรกิจ ดู statement ดูงบการเงิน นี่เหมือนแบงค์เลยนะ เวลาผมปล่อยกู้เนี่ย ผมปล่อยกู้เหมือนแบงค์นะ อืม เวลาผมปล่อยกู้ ผมปล่อยกู้เหมือนแบงค์นะครับ แต่เร็วกว่าแบงค์ วิเคราะห์ วิเคราะห์เหมือนแบงค์ แต่เร็วกว่าแบงค์ ไม่ต้องเข้าบอร์ด ผมดูแค่ประมาณ เอาเป็นว่า สองสาม ชั่วโมงอนุมัติได้เลยนะ อาจจะขอดู statement เครดิตบูโรอาจต้องขอดูด้วย แต่ไม่ได้แปลว่าติดบูโรไม่ให้กู้ให้ครับ แต่ต้องขอดูนะครับ นะครับ ไม่ใช่ว่าเอา เอาทรัพย์ที่เป็นชื่อเขาเนี่ยมาจำนองกับเราเนี่ยนะ ติดจำนองเราอยู่แล้วแม่งเป็นหนี้อื่นบานเลย เดี๋ยวสักพักเจ้าหนี้อื่นแม่งมายึดทรัพย์ตัวจำนองเรา เราซวยเลย เสียเวลา นะ นะครับ เพราะฉะนั้นต้องดูด้วย ถ้าเขาเอาทรัพย์มาจำนองเราแล้วเป็นชื่อเขาอะ แล้วเขามีหนี้สินเยอะแยะ อันนี้อย่าให้กู้เยอะ เพราะว่าอะไร เดี๋ยวเจ้าหนี้อื่นมันมายึด นะ เออ มันจะได้ไม่เสียเวลาเสียความวุ่นวายเรา แต่ว่ามันยึดไปยังไงขายทอดตลาดเราได้เงินก่อนอยู่แล้ว แต่มันเสียเวลานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูธุรกิจ ดูความสามารถในการชำระหนี้ ดู statement ดูงบการเงิน ดูพูดคุย ดู ดูภาพรวมของธุรกิจเขานะครับ ข้อสามสำคัญน้อยที่สุดสำหรับผมคือหลักประกัน หลักประกันเป็นตัวบ่งบอกว่าคุณอาจจะได้วงเงินเท่าไหร่ ผมอาจจะได้ให้ ผมอาจจะให้เขาเยอะก็ได้นะ บาง บางคนปล่อยกู้แบบจำนองขายฝาก อาจจะให้กันแค่ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ ผมอาจจะให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะ แต่ผมมีเทคนิคในการให้เขาคืน คืนเงินกู้ผมไง ผมไม่บอกในนี้แล้วกัน นะ ถ้าธุรกิจดีความสามารถดี หลักประกันแค่ล้านหนึ่งผมอาจจะให้กู้ แปดเก้าแสน ก็ได้นะ อ่า แต่มีเทคนิคอย่างอื่น แต่ไม่บอกแล้วกันตรงนี้ <laughs> นะครับ เก็บไว้ให้ทำประโยชน์ให้กับผู้ร่วมลงทุนกับ Antonio เท่านั้น <laughs> ไม่บอกทางนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่า สามหลักการนี้คือ วิเคราะห์ลูกค้า character ผ่านหรือเปล่า connection มีไหม มีบารมีไหม ความสามารถในการทำธุรกิจเขาโอเคไหม statement ดีไหม งบการเงินดี ยังเดินธุรกิจอยู่ได้ไหม ไม่ใช่ธุรกิจแม่งไม่เดินแล้ว แต่แม่งบอกว่าขาดสภาพคล่องจะหาเงินไปซื้อเนี่ยมีออเดอร์มาแล้ว อย่าไปเชื่อ อย่าไปเชื่อ แล้วอันสุดท้ายคือหลักประกัน อันนี้สำคัญแต่ว่าสู้สองอันแรกไม่ได้ ถ้าสองอันแรกไม่ผ่านหลักประกันดีไงผมก็ไม่เอานะ จริงๆ เพราะมันจะติดมือนะ มันปล่อยทิ้งอ่ะแน่นอนอ่ะ มันเอาเงินก้อนเสร็จแล้วมันก็ปล่อยทิ้ง นี่ผมก็ไม่เอานะครับ อ่ะทีนี้ต้องบอกว่า ถ้านะครับ นะถ้าคุณเนี่ยนะครับ อยากที่จะ อันนี้พูดถึงเรื่องจำนองขายฝากเรียบร้อยแล้วเข้าใจแล้วนะ <laughs> อันนี้ผม ไปพูดกันถึงเรื่องถ้าคุณอยากลงทุนอสังหาแบบจริงจังนะ คุณจะทำรับจำนองขายฝากไม่ได้หรอก เพราะว่าอะไรอย่างที่ผมบอกตอนแรกว่าคุณไม่มีสิทธิ์เลือกทรัพย์ คุณขับรถไปต่างจังหวัดเฮ้ยที่ดินแปลงนี้แม่งสวยคุณอยากซื้อนั่นคุณคุณซื้อ คุณซื้อคุณไม่ได้รับจำนองขายฝากเพราะว่าไอ้เจ้าของที่ดินแปลงนั้นที่คุณชอบมันไม่ได้เอามันมันไม่ได้เอาที่มาค้ำคุณคุณอยู่ดีไปบอกพี่พี่ที่แปลงนี้โคตรสวยเลยพี่ เอามากู้ผมไหมเอามากู้ผม <laughs> มันไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยการรับจำนองขายฝาก กับการทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มัน มันไปด้วยกันไม่ได้หรอก แต่คุณน่ะสามารถเอาทรัพย์ที่มันหลุดมือมาอยู่ในมือคุณเอาไปทำอสังหาได้แต่คุณไม่มีสิทธิ์เลือกทรัพย์เลือกทำเลได้พอนึกภาพออกไหมครับ นะครับคุณไม่มีสิทธิ์เลือกทรัพย์เลือกทำเลได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่า เอ่อ ถ้านะครับเวลาคุณ รับทรัพย์เข้ามาเนี่ยนะ สำหรับทั่วไปเขาให้กัน ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่อย่างที่ผมบอกว่าของผมเนี่ยนะ <coughs> ดูที่อะไร character connection บารมีและความสามารถในการชำระหนี้ผมอาจจะให้มากกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ นะครับแต่คอนโดเนี่ยผมจะไม่เอาเลย คอนโดเนี่ยผมจะไม่เอาเลย ผมจะเอาคอนโดผมจะให้ไม่เกินหนึ่งร้อยเท่าของค่าเช่า มีคอนโดอยู่คอนโดนึงจะมาให้ผม ที่เซ็นทรัลเวสเกตนะครับซื้อขายกันประมาณสองล้าน สองล้านบวกลบประมาณสองล้านสอง สองล้านถึงสองล้านสอง จะเอาผมประมาณล้านห้า โอ้ผมให้ไม่ได้ผมไม่ได้ผมให้ได้แค่ประมาณไม่เกิน เก้าแสน เขาบอกทำไมให้ได้น้อยจังบอกว่าก็คอนโดพี่มันเช่ากันแค่เดือนละ แปดเก้าพัน เอง <laughs> ผมให้สูงสุด เก้าแสน นี้ก็บุญแล้วพี่ นะ ไม่นั้นไม่เอานะ ให้ได้ร้อยเท่าของค่าเช่านะคอนโดถ้าถ้ารับได้ก็เอารับไม่ได้ก็ไม่ให้ไม่เอาเลยนะครับ นะครับ ต่อมาบอกว่า ถ้านะ เจ้าหนี้เอ้ยลูกหนี้ลูกหนี้เขาเอาทรัพย์มากับคุณเนี่ยนะครับ คุณดูแล้ว มันมีโอกาสที่มันจะปล่อย นะเช่นทาวน์เฮาส์โทรมๆสภาพแวดล้อม แย่ๆ ไอ้อย่างเงี้ย character ผ่าน connection ผ่านธุรกิจผ่านแต่ก็มีความเสี่ยงที่จะติดมือ อันนี้อาจต้องตีเช็คค้ำประกันเพิ่ม <laughs> เพราะว่าไม่อยากได้ทาวน์เฮาส์ โทรมๆเน่าๆซอยแคบๆอย่างนี้ไม่เอาเอาเช็คค้ำประกันเพิ่ม <laughs> นะฮะ เช็คเด้งติดคุก เอาวะล่ะเออเพราะเราไม่อยากได้หลักทรัพย์แบบนี้นะครับ นะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านโทรมๆทาวน์เฮาส์โทรมๆก็อย่าไปเอานะครับ เอาเป็นว่าจริงๆเนี่ยผมก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องทรัพย์อะไรมากมายนะว่าทรัพย์แบบไหนเอาเป็นว่าพยายามจะเจาะลึกแล้วกันหนึ่งคอนโดผมไม่เอาผมเอาเต็มที่ไม่เกินร้อยเท่าของค่าเช่าสองบ้านโทรมๆเน่าๆหมู่บ้านเน่าๆเละๆส่วนกลางไม่มีคือถนนหนทางแม่งเละคุณเข้าไปดูอะสวนหย่อมแม่งหายไปหมดแล้ว แม่งกลายเป็นทุ่งทุ่งหญ้าสวรรณามีงูเหลือมมีตัวเงินตัวทองเต็มไปหมดนะถนนแม่งทรุดพังอะไรเงี้ยไม่เอานะครับหรือที่ดินที่มีทางเข้าแคบๆ สามสี่ เมตรอย่างเงี้ยมีภาระจำยอมยังไงผมก็ไม่เอาเหมือนกันนะครับผมก็ไม่เอาเหมือนกันนะนะหรือว่าเขาเรียกว่าไงที่ดินทำเลดีแต่อยู่ในย่านชุมชนที่แม่งอึกกระทึกคึกโครมเกินไปอ่ะมูลค่าแม่งสูงจริงแต่แม่งขายยากผมยกตัวอย่างเช่นบางรักเงี้ยวัดแขกเงี้ยตอกจันเงี้ยนึกภาพไหมสำเพ็งเงี้ยเยาวราชเงี้ยแถวนั้นน่ะแถวย่านกลางเมืองอ่ะผมเคยมีลูกค้าเนี่ยโอ้โหบ้านผมอยู่บางรักเนี่ยโอ้โหพี่แต่เข้าบ้านแม่งนี่คือแบบรถเก๋งเข้าไม่ได้อ่ะ <laughs> มันสามเมตรต้องขับเวสป้าแถวนั้นก็ขับเวสป้าส่งของกันแหละก็ไม่เอานะฮะแต่บอกโอ้มูลค่าประเมินเป็นสิบล้านสิบล้านก็ไม่เอาเพราะยึดไปไม่รู้ใครจะมาซื้ออนาคตจะก่อสร้างยังไงยังไม่รู้เลยรถเข้าออกยังไงยังงงอยู่เลยอ่ะไปจ้างผู้รับเหมามารีมารีโนเวทแม่งไม่มีผู้รับเหมารายไหนรับงานแน่นอนผมบอกเลยนะไอ้ไอ้ถนนแคบๆแบบเนี้ยต่อให้มันอยู่กลางเมืองก็ไม่เอานะครับนะนี่คือเท่าเท่าที่คิดได้นะ <laughs> เท่าที่คิดได้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าทรัพย์ที่ผมพูดเมื่อกี้โอเคอย่างนึงก็อย่างที่บอกว่าถ้าจำนองถ้าคุณรับจำนองเขาอะแล้วคนที่มากู้เงินคุณเขามีหนี้ตัวอื่นเยอะๆนะคุณอย่าให้เยอะอย่าให้เยอะเพราะว่าเดี๋ยวเจ้าหนี้อื่นมันมันมาฟ้องยึดไปขายทอดตลาดได้แต่เราไม่เป็นไรพอขายทอดตลาดเราได้เงินก่อนอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดคุณกลัวแบบปัญหาวุ่นวายเนี่ยคุณทำเป็นรับขายฝากไปเลยนะครับทำเป็นรับขายฝากไปเลยนะอันนี้ฟังผมมายี่สิบกว่านาทีเนี่ยผมไม่ได้เน้นเรื่องว่าทรัพย์แบบไหนอะไรยังไงเท่าไหร่เลยนะแต่ผมไปเน้นเรื่องอื่นมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่า Antonio นะครับปล่อยเงินกู้เนี่ยนะเราไม่ได้เน้นที่ทรัพย์นะจะเห็นได้ว่าหลายครั้งเนี่ยหลายครั้งที่คนเข้ามาหาเราแล้วเราไม่ให้เยอะเหมือนกันนะไม่ให้เยอะเหมือนกันเพราะว่าอะไรเพราะว่า character ไม่ผ่านบริษัทไม่ work แล้วธุรกิจไม่ work แล้วเราไม่อยากได้ทรัพย์ไม่อยากได้เลยจริงๆต่อให้ทรัพย์นี้แม่งสิบล้านนะเราเอามาห้าล้านเราปล่อยเขาไปห้าล้านทรัพย์สิบล้านเราให้เขาแค่แค่ห้าล้านเขาหลุดมือก็จริงแต่เงินผมไม่จมอยู่ห้าล้านน่ะผมอาจจะขายได้หกล้านเจ็ดล้านได้กำไรสองล้านแต่ผมไม่รู้ว่าเท่าเมื่อไหร่ที่ผมจะได้นึกภาพออกไหม กลับกันไอ้เงินที่ผมไปจมห้าล้านอ่ะ ผมเอาเงินไปปล่อยกู้อ่ะผมได้เงินมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันดีกว่าผมไปไปรอขายได้ได้กำไรเจ็ดล้านผมได้กำไรสองล้าน ก็จริง นะผมลงห้าล้านได้กำไรสองล้านก็จริงแต่ผมไม่รู้กำไรสองล้านที่ผมจะได้ได้เมื่อไหร่ผมไม่รู้ ผมเอากำไรผมเอาเงินห้าล้านไปปล่อยกู้รายอื่นแล้วมันมีเงินหมุนเวียนมาเรื่อยๆ ผมกำไรเยอะกว่า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะลงทุนจำนองขายฝากลองพิจารณา คลิปนี้ดูดีๆไปฟังเยอะๆนะหรือใครหลายคนฟังเสร็จโอ้ยไม่เอาแล้ว ให้ Antonio ทำให้ดีกว่ามาเลยครับยินดีครับเนี่ยครับจ้องตาเลยครับ eye contact มาเลย มาเลยมาเลยนะครับ Antonio ยินดีรับใช้เนี่ยเรา หลายคนบอกว่ามึงเป็นใครวะกูจะไว้ใจ เอางี้ ฟังช่องผมเยอะๆไปไปฟังช่องผมเยอะๆโอ้มีเป็นพันๆคลิปอะคิดดูเลยคนทำคนบ้าทำช่องเป็นพันๆคลิปโคตรโคตรโคตรอึดอะชมตัวเองว่าโคตรอึด ไปฟังเยอะๆนะครับบริษัทผมทำเกี่ยวกับที่ปรึกษาการเงินแล้วตอนนี้เราก็รับ ร่วมผู้ร่วมลงทุนกับ Antonio นะฮะผู้ร่วมทำธุรกิจกับ Antonio เราเอาเงินไปทำธุรกิจด้วยกันนะครับมีการแบ่งปันผล กำไรกันยังไงมาถามกันใน ไลน์ ไอ ดี แอท Antonio หรือโทรเบอร์เนี้ย โทรวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์นะฮะ นะอ่ะตามนี้ passive income ทำจริงทำได้จริงๆกับ Antonio ฮะเป็น passive จริงๆคุณไม่ต้องไปโอ้โหนั่งรถตู้กันไปดู <laughs> ไปดูลงพื้นที่อ่าโค้ชพาไปดูลงพื้นที่ นี่ตัวอย่างรีโนเวทบ้านเป็นอย่างนี้จับบ้านมาขายอย่างนี้ขายทอด มันเป็น passive ยังไงผมไม่เข้าใจโอ้โหต้องไปทนร้อนไปทนร้อนไปดูที่ไปกางร่มดูกลางแดดโอ้มัน passive ยังไง นักลงทุนที่ลงทุนกับตัวนี้ passive จริงครับอยู่บ้านนอนดูซีรีส์เกาหลี เอ่อนอนดูทีวีนอนดูอะไรก็ว่าไป YouTube กินข้าว สบายไม่ต้องทำอะไรฮะ ไม่ต้องทำอะไรฮะอยู่เฉยๆเป็น passive จริงๆฮะ นะโอเคสำหรับใครที่สนใจลงทุน Passive Income กับ Antonio ติดต่อได้นะครับ วันนี้ผมไปละขายของมากเกินไปเดี๋ยวคนว่าเอา <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ